คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับเนาะ กับช่องจำนองพาม่วนนะครับ FC ทุกคนทุกท่านวันนี้ก็มาแบบด่วนๆนะครับเนาะ บ่ายแล้วบ่ายแล้วนะครับ เที่ยงแล้วเด้อ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาตามเซียนลุนกันนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับด่วนๆนะครับเนาะ FC นะครับว่าวันนี้เซียนลุนให้ตัวไหนนะครับเนาะปล่อยช้าจักน้อยนะครับ วันนี้นะครับเนาะ นะครับอ๋อ FC ทุกคนทุกท่านที่รอคอยนะครับนะจะรีบลงให้กับ FC ทุกคนนะครับเนาะใครมีโชคมีหมานกับเซียนลุนบ้างนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ1551นะครับเนาะ วันนี้ไปตามกันต่อนะครับ ไปตามกันต่อนะครับ วันนี้นะครับสำหรับเซียนลุนนะครับ2 ทุ่มครึ่งวันนี้ก็ชอบกระจัดขัดกระพานนะครับเนาะชอบกระจัดขัดกระพานไปนะครับนะสำหรับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับแนวทางของเซียนลุนนะครับ วันนี้นะครับเนาะไปพบไปเจอกันนะครับเนาะขอให้ FC ทุกคนทุกท่านมีโชคมีหมานกันทุกคนเด้อนะครับเนาะ FC นะครับเนาะวันนี้ก็วันที่ 30นะครับเนาะพรุ่งนี้ก็ 31 ก็จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะครับเนาะ นะอีกเดือนเดียวก็ปีใหม่อีกแล้วนะครับ FC นะครับเนาะ นะทุกคนก็จะแก่เข้าไปอีกวันอีกปีหนึ่ง <laughs> เออนะครับ วันนี้ก็ไปตามกันนะครับ แนวทางนะครับของเซียนลุนนะครับ วันนี้ก็ให้วิ่งนะครับให้เด่นนะครับ2กับ3นะครับเนาะให้เด่น2กับ3นะครับเนาะวันนี้วงกลมให้อยู่ที่1 2 3 4 5 6 7 คู่นะครับเนาะน่าจะเป็น 7 คู่นะเข้าหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัววงไม่วงก็เข้านะครับเนาะให้กลับด้วยเด้อ FC นะครับเนาะก็ต้องให้กลับด้วยนะครับ ถ้าไม่กลับเดี๋ยวตับแตก <laughs> เออเดี๋ยวจะเสียดายนะครับเนาะอ่ะกลับเอาตัวเล็กน้อยก็ได้นะครับเนาะ FC นะครับเพื่อเป็นแนวทางเด้อนะครับเนาะนะไม่คิดว่ามันจะเข้าทุกงวดเด้อนะครับ FC ต้องคิดด้วยว่ามันมีเข้ามีหลุดด้วยนะครับเนาะอย่าวันไหนเราไปทุ่มมันหลุดเฮ็ดจังไดนะครับเนาะก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะนะชอบกระจัดขัดกระพานไปนะครับเนาะ สูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับมีเข้ามีหลุดเด้อ <laughs> นะครับเนาะนะทุกคนต้องใช้วิจารณญาณให้มากๆนะครับเนาะใช้วิจารณญาณให้มากๆนะครับนะเดี๋ยวผิดขึ้นมาก็จะไปด่าให้เซียนอีกนะครับเนาะ <laughs> อ่ะว่าหลายนะครับอ่ะไปตามกันเลยแบบด่วนๆนะครับไป ครับผมมาเราไปดูกันไปตามกันแบบด่วนๆเลยนะครับสำหรับเซียนลุนนะครับ วันนี้ นะครับแนวทางนะครับลาวพัฒนาเซียนลุนนะครับวันที่ 30 ตุลา67นะครับ2 ทุ่มครึ่งวันนี้นะครับก็เอาไปจัดกันเลยนะครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ FC นะครับวันนี้ก็มาแบบด่วนๆนะครับสำหรับของเซียนลุน นะครับ อ่ะไปดูกันว่าเซียนนะครับจับคู่ให้ตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะ เพื่อไม่เสียเวลานะครับเนาะ 52 53 51นะครับ FC 71 72 73นะครับ FC เนาะ 60 30 82นะครับ 83 92 93นะครับ FC นะครับแล้วก็3ตัว 0 5 3 6 5 3 0 7 3 5 7นะ3นะครับเซียนลุนก็จะเน้นไปที่เลข3เด้อนะครับเนาะ3ตัวก็ยังเป็นเลข3อยู่นะครับเนาะ นะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ สองทุ่มครึ่งวันนี้นะครับ ก็ให้ FC ทุกคนทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับเนาะ งวดที่แล้วผ่านมานะก็เข้าไปที่1551นะครับ ก็ให้ FC กลับด้วยเลยนะครับนะกลับด้วยนะครับเพราะว่า มัน ไม่ได้ปักหลักนะครับนะเซียนบอกว่าให้กลับด้วยนะครับถ้าไม่กลับแล้วก็จะเสียใจ นะครับเนาะ เซียนลุนบอกให้กลับด้วยเด้อนะครับ FC นะครับเนาะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นะขอให้กลับนะกลับตัวให้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่กลับเดี๋ยวพลาดนะครับเนาะ นี่ตัววงกลมนะครับ เซียนบอกว่าคนงบน้อยนะครับเนาะก็เล่นไปที่เลข3นะครับ เพราะว่าวันนี้เซียนเน้นเลข3นะครับเนาะ นะถ้างบน้อยก็เล่นไปที่เลข3เด้อนะครับ FC มี1 2 3 4มี4คู่นะครับ เนาะถ้างบน้อยก็เล่นไปที่เลข3นะครับเนาะ นะงบน้อยก็เอาไปที่เลข3แล้วก็กลับด้วยนะครับ นะทุกคนทุกท่านงบน้อยเอาเลข3เด้อนะครับเนาะเซียนบอกว่าถ้างบน้อยเล่นตัวนี้นะครับ ก็จับ ตัวเด่นไว้ก็คือ52 53 72 73 30 93 83เด้อนะครับ FC ทุกคนนะครับ นะเน้นนะครับไปนะครับ เลข3เด้อนะครับ FC นี่ครับ ก็มี52 52 71 60 83 53 72 30 92 51 73 82 93 053 653 073แล้วก็573นะครับ เนาะก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับกลับตัวด้วยเด้อ FC นี่กลับตัวด้วยนะครับ เพราะว่าสูตรไม่ได้ปักหลักนะครับเนาะไม่ได้ปักหลักหลักสิบหลักหน่วยนะครับขอให้ใช้วิจารณญาณนะครับเนาะนี่ก็053นะครับนี่ก็เลขนี่คือ เซียนจะเน้นเลข3นะครับเนาะนะขนาด3ตัวก็ยังเป็นเลข3อยู่นี่นะครับเนาะนะนี่มี53 73นะครับ มี93 83นี่นะครับเนาะเซียนจะ เน้นอยู่ที่1 2 3 4 5คู่นี้แหละครับเนาะที่เป็นเลข3นะครับ เนาะก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ก็ขอให้ถูกกันอีกนะครับเนาะ ขอให้ถูกกันอีกนะครับสำหรับท่านที่มีค่าน้ำใจนะครับน้ำชากาแฟก็ดีนะครับเนาะ น้ำชากาแฟนะครับก็ติดต่อสอบถามได้ทางช่องนะครับทางแอดจำนองพาม่วนนะครับเนาะจะบอกเลขบัญชีให้นะครับเนาะนะไม่สามารถปักขึ้น เลขบัญชีไปให้นะครับเนาะเพราะว่า มันผิดกฎของ YouTube นะครับ FC นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเนาะนะงวดที่แล้วเข้า1551วันนี้ก็ เข้าคือเก่านะครับ FC เข้าคือเก่าแต่ว่าต้องใช้วิจารณญาณนะครับซื้อแล้วก็กลับด้วยนะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็ไปลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งแบบด่วนๆกันเลยนะครับวันนี้ก็ชอบก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะช่องจำนองพาม่วนนะครับ FC นะครับเนาะช่องเล็กๆนะครับเนาะก็จะไปตามแนวทางนะครับเนาะส่วนตอนนี้ก็ มีเซียนในไม่ทันได้หลายนะครับเนาะผู้ใดที่มีแนวทางดีๆนะครับที่จะมาลงช่องนะฝากลงช่องจำนองพาม่วนก็ติดต่อสอบถามได้เด้อ0625397669นะครับ เบอร์ดีเบอร์เดิมนะครับเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอให้โชคดีกัน 2 ทุ่มครึ่งเด้อสวัสดีครับ